เอา action
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์อ๊อดหลอยสีมาบอกกันเลยนะครับ นี่ ไปจับปลากำลังมาครับเนี่ยครับนี่ปลานี่ปลาดุกก็มีครับ นี่ปลาไหลนะครับเนี่ยครับ
ปลาคือได้หลายแถวมันจะใช้นั่น
อ่าไปแท่งเอาครับ หลายโตครับเนี่ยครับ
ไผแท่งไผแท่ง
อ่าอาจารย์ใครทางดำมันคนแท่งครับนี่
อืม
เฮ้ย นี่ปลาเข็งก็มีครับหลายอยู่ครับ
เอา
เจ็บบ่ล่ะ
นี่แหละ
เอา
วิถีชาวบ้านบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาจังซี่แหละครับ
คือสั้นครับเด้
สันอยู่ทั้งหนาวทั้ง อยาก
หิวเรา
อืม ตัวใหญ่เลยนะครับ
เทียนยังกินเทียนยังกินเอียน
เอ่อเมนูมื้อนี้ก็ ต้มเป็ดปลาไหลครับ กำลังตั้งหม้ออยู่ครับผมพูดเละๆๆอยู่ครับ มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ
ครับผมคือสันนี่
มือเป็นหยังคือจ้องจ้องสั่นมือมือน่ะ
มือตัวนี้มัน มันเป็นยังไงหรอก
มันเป็นจังได
มันบ่ทันได้ถอน
อืม
ตอนนี้ก็เศร้าสัน
สอบมือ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 ซ้ำนี่
นี่ครับทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเนี่ย
ได้ซ้ำนี่ โอ้ยเห็นแต่ห้อยตีแต่คือเห็นห้อยแท่งว่ามันเอียนตีเอียนแท่งเลยนี่
แทงหุ่น
แจ้งตำรวจ
แทงล้วนๆเลย
ไปยาส่งแท่งไหนซี่ตัวเนาะ
แทงอยู่กลางสาหุ่นเนาะ
ผมเลยตัวหนึ่งที่เสียได้สองผมต้มไปตัวหนึ่งมา
กินน้ำกันนะครับได้มาเนี่ย เมนูเด็ด
ต้มเป็ดอะไร
ต้มเป็ดปลาไหล ครับ
ไผสิเฮ็ดไผสิเฮ็ด
เอ่อ
เชฟ
เชฟโอ๊ตครับ
เชฟแป้ง
เชฟโอ๊ตครับคนติดเป็นพ่อครัวครับผม
บ่พัวบ่พัว
ไผเขาเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเขาเฮ็ดคือบ่เฮ็ด
พูดเลยมันต้มเป็ดเป็นน้ำ
ต้มน้ำนะครับต้มอันนั้นนะครับต้มสุกแล้วครับ
พูดเรา ไปเบิ้งหม้อต้มยำครับเบิ้งเครื่อง
เนี่ยเนี่ยเอาไปเทใส่เนี่ย รอเดี๋ยวไปเทใส่ปลาไหลนั่นน่ะ
เบิ้งเครื่องครับนี่
ยางออกต้มน้ำขมิ้นเหลืองโอ้ยครับมากี่วันครับผมล่างก่อนครับเอามาล่างครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
เชฟขีขอล่างนะครับ
นะครับ
นี่อันหม้อต้มยำครับเดี๋ยวล้างปลาไหลก่อนครับ
ข้างหมอกำลังข้างหมอครับ
ตำขมิ้นใส่ด้วยพี่น้องรับกินข้าวเหลืองหุ้ย
อืม เชฟโอดเชฟโอด
เออสัมผัสพอครัวคนเลยครับ
กระทะเล็ก
ขั้นตอนขั้นตอน
สูตรคนใส่อย่างแน่สูตร
ล้างออกดีๆครับเย็นไม่ได้เย็นแท่งครับพี่น้องไม่ต้องไปแหวะ ไม่ต้องไปแหวะครับ
เย็นบ้านเฮา เยี่ยมย่ำนี่ผมไม่ฉีดดิ
เฮ็ดเองสุกเองกับมือครับผู้ใดบ่แซ่บนี่ไปหาหมอเลย อืม โอ้ตัวยังไง น้องเอ้ย ครับขูดเมือกมันออกครับน้อยๆตำเครื่องดีๆใส่ขมิ้นน้ำน้อยๆน้ำเลี้ยง
ต้องเอาไอ้แนวมาขายเย็นบ่เนี่ย
อืม บัวครับบัว
เตะบาดนะ
มาขาครับ
ว่าบีบเตะบาดนะบีบเตะบาดนะ
เจ้
เตะบอด เตะบอด จะเรียกไปทิ้งไป
รูดเมือกมันออกจากน้อยครับนี่ล่าง เย็นมีแต่เย็นแท่งเลยพี่น้องวันนี้บ่ต้องไป
ว่า
คั่วบ่ต้องไปพาท้องมันยากครับ
ตัวกันกันจ้ะ
โอ้
ปิ้งกัน
เย็นแท่งฝีมือล้วนๆครับ บ่มีเย็นตีครับวันนี้มีแต่เย็นแท่งอย่างเดียว
เชฟโอ๊ตกำลัง
ครับแท่งขาดเครื่องขาดกลางมาเลย
เชฟโอ๊ตกำลังทำรายการอยู่ครับ
ของอาหารขึ้นซื้อเมือง ชุมพลบุรีครับ
ไปพุ่นก็ไปเสี่ยงหรอก
ปลาไหลครับมาสุรินทร์มาชุมพลบุรีต้องได้กินปลาไหลครับ
เข็ง
สันมาบ่หอดเพิ่นว่า
นี่มันหูไป
มาบ่หอดชุมพล พี่มีแต่ห้อยแท่งครับพี่
คุณหมอ
เอียนแท่งครับล้วน เสียงเอียนเกียร์
เมนูนี่เมนูหยังบอกเพิ่นเบิ่งเบิ่ง
ต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี อาจารย์ไข่ทั้งน้ำอาจารย์หมู อาจารย์อ๊อดร้อยสี่ครับ
ที่ว่ามาไว้กินแต่เหล่าเขาหมดอยู่นี่นะบัดนี้
ต้มแล้วหมอยไงพ่นรัวรัวที่นี่ บักสองเศร้ามาที่นี่ดาดลงที่นี่ อันนี้ลูกมันครับนี่เดี๋ยวไปปล่อย
ต้นนี้ไว้หมดต้นไทย
ครับตัวน้อยครับมันนี่มันนี่มันแดนออกแล้วแม่มันดอกครับมันนี่เดี๋ยวไปปล่อย นี่เดี๋ยวไปปล่อยเฮ็ดพันธุ์ครับไปกินปีหนาพี่รุ่น
โอ้หอมน้ำซุปครับ
อันนี้เดี๋ยวไปปล่อยครับนี่
หอมห่วยๆเลย
ครับล้างแล้วครับเบิ่งน้ำน้ำซุปกระเดือดแล้ว
หอมกลุ่มเลยครับ
ครับข่าตะไคร้
เขาไปใส่หรอ
ใบมะกรูดครับใส่ลงไป
ปลาย่างมาท่าน
น้ำเดือดแล้วครับนี่ครับ อาจารย์อ๊อดครับเด็ดใบมะกรูดลงนะครับ
ครับผม
ล้างจักหน่อยเด้อครับย่ามนี่นะนี่ผลไม่ค่อยดีมันในล้างนี่มันฝุ่น
พูดต่อมาขายของไป
ใส่เลยบ่
ใส่เลยครับพี่น้องนี่ล้างแล้วนี่ น้ำเดือดๆรึบลงไปเลย ปั๊บ ครับเย็นนี่เย็นเที่ยงเลยพี่น้องเขาต้องไป พาถ่วงพายังเอา
มาแล้วครับมาเลยมากินน้ำกันผ่านไปผ่านมา
แวะได้ครับ
อยู่ใส่พญวัดนี่อยู่ใส่บอก
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้อยู่บ้านเกิดครับอยู่บ้าน
ใหญ่ที่สุดครับมือนี้ครับแท่งเลยนี่มั้งครับหลังแตกเลยนี่ ตัวนี้นี่
บุรี
ขาโล่ขาน้อยครับนี่อาจารย์ไข่มันมาซ้ำให้เองนี่ ซ้ำสองยังอยู่ครับตัวนี้
สิ่งที่ว่าหลัง
สุดเท่านั้นเลยครับนี่
ตอนนี้อยู่บ้านสวนหม่อนครับอยู่บ้านบ้านตะของครับ
หลังกับพ่อ
อันอาจารย์
หมู่สิบสามครับ
เบิ่งเนี่ยโอ้
ตำบลชุมพลบุรี
ขาด
อำเภอชุมพลบุรีมันว่าบ้านเนา
ขาดสี่หาโล่ขาดน้อยวะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
โอ้ตัวนี้ก็ว่าท่านตาย
ใครอยู่ใกล้กับมากินน้ำกันได้เด้อกำลังสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ตัวนี้มันจะบุเลย
โอ้ยไปล่างมันร้อนครับ
ตายบ่
เดี๋ยววาน
สิบ่ดินบ่
ถุงนึงนี่ก็เป็นปลาแดกได้แล้วเนี่ยหากระปุกมาใส่
อู้ตุ๊
เอาแมงไปปล่อยลงสาบรุษ
โอ้สดๆเลยครับ
เอาสด
บ่แม่นการทารุณสัตว์เลยครับโอ้
ในหมอ
เนี่ยครับมันเป็นมันเป็นอาหารครับเป็นวิถีอีสานครับ
เอา
อาหารครับแม่นครับเรียบร้อยครับ
ไปตีเรียนมันออกหลาย
ไปตีเลือดมันออกมัน
ว่าแต่มันตายแล้ว
น้ำเดือดครับปล่อยลงเลย เราจะไปเทลงทีเดียวครับน้ำเมือกมันไหล จับ ดี
อันเขาตั้งสูบแล้วเสียสิกี้มอเตอร์ไซค์เขามากินเขาต้มปลาไหลอยู่ แต่ก็โทรหาบอกเสก้อนก็ได้
เขาว่าฉันมาไม่ได้เขาว่าฉันมา
โอ้ยกินน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย กินมาเหมือนตอนนี้หลายพ่นพ่นครับเสียงจูบบาครับจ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 บ
เขาเอาไว้ที่ลงทางไงอยู่
มันเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะครับนี่มันเป็นวิถีอีสานครับอาหารโอ้ยพูดครับ
โอ้ดินดอกหมอครับ
สดๆเลยครับบัวเอาเขาไหมนะครับ สดแห้งครับนี่โอ้จัดออด
โอ้ยภาษาน้องไว้นี่เนาะ
เอา
เอาทุกคนน้ำทุกคน
เดี๋ยวเขาก็มาซื้อ ไปซื้อขายไป
เอาว่ามองหัวก่อนจัดออด
ไปเรื่อย
เปาะก่อนยังไง ตันมีดมาใส่
นี่คือความสดนะครับ
สดแท้ครับสดจากไรเลยครับเอามาใช้นี่มั้งจัดออดมาพี่กันเลยครับผมดิด นวดข้างหลังให้มัน นั่นละทั้งปีทั้งปี ทั้งปีนี่เลยนั่นละแจ๋ว
หมอเดียดก็โดน
ทุบกลางหลังมันยังอยู่ดิ
มาลูกมามามา
อันนี้ผมเดี๋ยวไปปล่อยครับนี่ตัวนี้น้อยลูกมัน
ทุบกับคัดออกว่าตัวไหนที่ตัวแพ้ก็คัดออกมุกมันน้อยก็ล่างนี่แล้ว
แต่ว่าหลังเราใส่แต่มัน โอเคแล้ว
มันแพ้บ่ได้ดอกมันน้อยมันพอกระเทือน เดี๋ยวมามาโอ้ยเนาะ
โอ้ยเสียครับพี่น้องเอ้ย สองสาวเข้าไปที่นี่
เรียกเอาตัวเนาะก็หาว่าอะไรเรียกคน
ลึบ
พอกันนั่นล่ะ
ผมมีแห้งดินหลังหักเลย ลึบ
ปลามันจับมือเจ้า
โอ้ยมากินน้ำกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี
น้ำมันหน่อยมันไม่
ทุกคน
มันเน่าใน
เอาครับมาติดตามมึงย่ำตอนสุกเลยครับเด้อ
มะขามเปียกครับมาต้ม